Don't show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
สวัสดีค่ะ วันนี้ เราจะมาทำลาบเนื้อนะคะฝีมือแม่นะคะ
Stay a minute,
เดี๋ยวมาชมกันเล
another minute.
ย
Hold on a second.
อันนี้เราก็ทำการคั่วข้าวคั่วนะคะ คั่วให้มันเหลืองๆนะคะ ไฟอ่อนๆค่ะ <laughs> แม่ไฟแรงมากค่ะ <laughs> คั่วค่ะคั่วไปเลย แล้วเราก็จะ ตำนะคะโขลกอันนี้จะเป็นเทคนิคนะคะ ใช้ด้ามจับค่ะ ใช้ด้ามจับค่ะ มันจะได้เร็วนะคะ <laughs> โครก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 ค่ะ นี่นะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมี นี่ค่ะ
หั่นก่อนสิหอมยังไม่หั่น
อันนี้อะไรคะแม่ ผักชีค่ะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ ใบสะระแหน่ค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ มะกรูดนะคะ แล้วก็จะมีหอมนะคะ จึง นี่ค่ะข้าวคั่วเราเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือ ใบมะกรูดนะคะ ซอยๆค่ะ ต่อที่หอมค่ะ อันนี้เราทำอะไรคะคุณแม่
ลาบค่ะ
อันนี้คือขั้นตอนอะไรคะ
ขั้นตอนการ
โอ้ยโอ้ย
ทำให้มันสุกค่ะ
ทำให้มันสุกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ทำให้มันสุกเหรอคะ
ใส่เกลือแล้วนะคะนิดนึงแล้วก็เราก็ใส่
ผงนัวค่ะ
รสนัว
ผงนัวค่ะ <laughs> น้องชูมาแล้วค่ะ น้องชูค่ะ ไปเรื่อยๆนะ บีบมะนาวลงไปจ้า คลุกเคล้าค่ะให้เข้ากันเลยค่ะ พริกค่ะนิดหน่อย โอ้เดี๋ยวเราลืมล้างพริกโดดค่ะพริกโดดลูกโดดค่ะ คลุกเคล้าค่ะ น้ำปลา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 ค่ะสักนิดค่ะหมดเลยค่ะ พอปะเนี่ย แม่เสก
ใส่
จัดเลยจ้า
ไม่ต้องร้อน
ชิมนะคะปรุงรสนะคะ ชิมค่ะ <laughs> เกลือค่ะแล้วเราก็ใส่ หอมค่ะหอมแดง
ใบมะกรูดนิดหน่อย
ใบมะกรูดนะคะ ผักชีค่ะต้นหอมค่ะ
นี่เรายังไม่ได้ใส่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนิดนึงค่ะ ใส่หลายแสบหลายจ้า คลุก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 
หอมค่ะ
กลิ่นเตะจมูกเลยจ้า จัดใส่จานเลยจ้า น้ำลายค่ะ ตกแต่งด้วยใบสะระแหน่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะนานๆทีจะได้มาหาคุณแม่เนาะวันนี้ก็ได้มีเมนูนะคะพิเศษถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย แม่บ๊ายบาย บ๊ายบาย
See it now, see it now, see now.